สวัสดีจ้า เว้ยสวัสดีจ้า เร็วสวัสดีจ้าแม่ที่สวัสดียังค่ะ น่านี่ว่าพี่น้องเห็นว่า นางอารมณ์ดีวันนี้น้องมานาจะไปกินข้าวขาหมูโชว์จ้าชุดจ้ามันนี่พ่อจะป้อนไหม พ่อจะป้อน เอาให้หยิบกินเลยอ่ะตักตักตักอืม เอาโชว์โชว์ พี่น้องวันนี้มันได้กินข้าวขาหมูแล้วพี่น้อง อืมเอาแบบเละๆเลยเด้อ กวนเลยให้พี่น้องเบิ้งเอา มานี่เอา จับนี่ อ้าว เอากินอะไรกิน
เขากินเอง
อืม
เขากินเอง
อืมเมื่อกี้เด็กหน่อยเด้อพี่น้องต้องเข้าใจเด้อครับผม เอา พี่น้องอยากให้กินให้เบิ้งก็กินให้เบิ้งเลย
เรือนะได้ผากมาเช็ดให้ลูกแน่
อืม
มือลูกนะผากให้แน่
โอ้เงือมันเป็นเล่นพี่น้อง เรียนเอากินเลยลูกเอาเดี๋ยวพ่อทำความสะอาดนะพ่อจะกินน้ำเอา อืมอืม เนาะ นี่พ่อตากินให้เบิ้งเนี่ยเนี่ย นี่เบิ้งเนี่ย อืมอืม อืมตั้งหนึ่งเนาะ อืมอืมอืมเอา อืม ยังไง อืม ขอตัวขอไปแล้วพี่น้องเล็กหน่อยครับผม อืมเห็นป่ะทุกเมื่อนี้นั่งมุจักเริ่มเริ่มสวัสดีพี่น้องเป็นแล้วเด้อ ทุกจ้าวันกับทุกจ้าน้ำพอเลยเอา นี่แหละพี่น้องเด็กหน่อยเห็นบ่นี่แหละที่ว่าเป็นพวกไทยพี่น้อง เอามายังมา ไม่พอกินในเบิ้งเบิ้งไม่พอกินในเบิ้งในตักมันเดียว มามามาอ้ำมาอ้ำ อืม เอา อ้ำอ้ำอ้ำ ไปเรื่องไหนเอานี่พอกินในเบิ้งในเบิ้งอืมอืม อืมอืม เดี๋ยวล้างเก้าอี้ไหมมั้ง เอาเนี่ย อืม กินกินเลยโจ้โจ้ นี่โจ้นี่คือบอลนี่เนี่ยอืมนะหันหน้าโจ้หันหน้าโจ้ เอา จ้ะ ยับแจกพี่น้อง นี่กินบ้างพอกินพอกินไอ้บ้าง อ้าว อืม เงาเดี๋ยวพอจะเอาไปล้างเมื่อเช้าเนี่ย อืมเอา นี่นี่เอา อืม น้ำจิ้มน้ำซุปยังอยู่ผีเลยพี่น้องเราพอกิน มันเอาพ่อยิ้มให้เอานี่นี่ หยิบเข้าปากเลยเข้าปากเลย
เอ๊ะน้ำพะโล้หันใส่
อืมบ่ย่านน้องเล่น ลูกเล่นเอา อืม อืมตักกระบอกไม่พอตายเบิ้งอืมอืมจังนี่เนี่ยอืม อืมเอา ทำเลยอืมเก่งจังเลยตบมือตบมือตบมือเออไปนั่ง ตบมือตบมือตบมือสุดยอดเลยยกโป้ยกโป้ยกโป้อย่างนี้เบ้อพี่น้อง เป็นไรลูกไป โอ้ยมันจะเห็นยกโป้บ่
เออยกซี่นะเขาเอิ้นยกซี่
เออ นี่เอออ๋อนั่งยังขั้นใดแบบรู้ว่านิ้วโป้นิ้วชี้นะแต่ยังหน่อยยังรู้ว่าพ่อเฮ็ดหยัง ไอ้พ่อนี่ อืมพ่อกินด้วยอืมตังนี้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  ก่อนอื่นมาไปขอตัวขอไปด้วยว่าน้องกับซ้ำนี่นะพี่น้อง เอาเป็นว่าเบิ้งสนุกสนานบันเทิงเรื่องแต่ยังนั้นพ่อกับพายย่างเพิ่นได้กินพี่น้องนี่เอา ยกโป้อะไรยกโป้ยกโป้ยกโป้ ยกโป้ จะเอ๋ กินกินกินต่อ นี่กินต่อเนี่ยอืมอืม อืมอืมอืม อืมตักขึ้น อืมเราตักให้มั้งนี่อ่ะ เอามามา เอากันเลยกันเลยช่วยน้ำอย่าไปอังไป ช่วย นี่พ่อกินในเบิ้ง อืม ต้องให้นั่งเป็นคนมาเก็บเองนะกันพอเห็นไหนคนบ่นั่นเดี๋ยวเราโอ้ยกินคำใหญ่เนี่ย ตบมือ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 กันตบมือกันเก่งจังเลยโอ้ย มามันกินแล้ว สุดยอดป่ะพี่น้อง มาไหนอีกปะเนี่ย อ่าเด็กหน่อยเนาะกันได้กินแล้วก็เล่นทำไม เพราะตั้งซื้อไม่เพิ่นกินเลยพี่น้องเพิ่นมักอยู่เด้ อืม อืม เราควรจะได้กินได้นี่บอกเป็นแบบเป็นแบบสดๆเลี้ยวท่ามในเบิ่งเลย อืมนี่แหละที่ว่าพี่น้องว่าคือว่าไทยเบิ่งเนี่ยกับแบบนี้เด็กหน่อย อ่ะอ่ะอันนี้นี่ ช่วยช่วย อืม
จ้า
อืมตบมือตบมือตบมือ เฮ้ยเก่งจังเลยเก่งเลยยกโป้ยกโป้ยกโป้ นี่ นี่นะนี่ นี่ ไม่ใช่จีน่าให้ทำอย่างนี้ อ่ะเอาเลยลูกมับโอ้โห โอ้โห โอ้โหพี่น้อง ดูสิครับดูโอ้โหเก่งจังเลยตบมือตบมือ ให้เฮ็ดเองนะน้องมักเฮ็ดเองป๊อดพี่น้อง ข้าวเผาตุ่ม อื่นได้พี่น้องว่าได้ค่าย เอาเอา ตบมือตบมือตบมือ นี่ เร็ว ยกก็ อย่างนั้นเลยพี่น้อง เออตบมือกัน สุดยอดลูกไข่เป็นได อ่ะ เอาอีก อืม อืมกินได้พี่น้อง อืมเอาเอาหยิบใส่เลยอ๋อหยิบหยิบไม่ดีเลยพี่น้องเลย ไหนเอาหยิบกิโลนี่ตัก อืม ข้าวด้วยเอา อืม กินตอนไง
คือว่า
ยอดเลย
อืม ย่านเนาะ
อืม
อืม
อืมมา
ย่านเขาเว้าอยู่
หอมพ่อหน่อยหอมพ่อหอมหน่อย อืมเอาเดี๋ยวเอง ให้พ่อตีให้มา เออไงยายะกินอืม
ถ้าจะออกมาทำลายมันก็
เอาเอา อืม อืม เอาเอาเอา เอามามามาอย่ามาทำไมลุงป้าเห็นด้วย มันติดปากคนพี่น้องพ่อออกให้ไหม มามาเดี๋ยวจะไปอาบน้ำมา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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เขากับมีประสบการณ์
เอาอืมป้อนพอ ป้อนพอ อืมเอาอืม อืม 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 กิน อืม อืมสุดยอดมาก
ไม่อยู่ซื่อๆเนาะโอ้
อืมเอานี่มันเลยพี่น้อง อืม อืมโอเคโอเคมาพ่อป้อนมา อืมพี่น้องมึงดู
เขาบอกว่ามันน่ะอยู่เขาก็ยิ่งบ่อยากพูดเขายิ่งบ่อยากพูด
อ่ะ อ้ำอ้ำคำนึงคำนึงคำอ้ำอ้ำอ้ำดูอ้ำโชว์ลงไปแล้ว
อืมพูดบ่ได้เพราะว่ามันอยู่ในโซเชียล
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด็กน้อยทำเด็กน้อยครับผม
ไม่ได้เพราะมันอยู่ในโซเชียลใช่ปะล่ะ
มามามา
เราเป็นผู้รับเขาเป็นผู้ให้เขาก็ต้องยินดีกับเราอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
มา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 
อืม
อ้ำอ้ำอ้ำ
เราที่จะไม่สามารถที่จะไปพูดอะไรก็ได้
อืมอิ่มเลยแล้วพี่น้องผมอิ่มแล้วบัดเป็นอิ่มเพิ่นแล้วบัด
ถ้าเราพูดไปปุ๊บ
ผมพ่อจะกินมาแล้ว
คนก็จะมองเราเราเป็นคนยังไง
อืม
ขณะที่เราไปพูดเรื่อง
อืม อืม
หักหลังเขามันมีปัญหาแล้ว
อืม พาไปกินพี่น้อง
นั่นแหละสิ่งที่มันทำไม่ได้แล้ว
อืม อืม อืมเป็นอิ่มแล้ว
ก็เลย บอกหาไป
อืม เอาเอา อืม อืม เออ รอเนาะพอหายแล้วกินกิน รอมาหน้ากินมัน กินลูก อ่าอิ่มหรอก ถ้ากินนี่กับบริเรียนหนังสือพี่น้องถ้าหากินเขาให้พี่น้องมึงว่าเป็นยังสี่แล้วก็จีแล้วเนี่ยอ้ำมึง อันบอก
จะไปเอ่ยชื่อทำไม
มาเก็บกินให้พ่อไว้ให้ลูกด้วย
จะไปเอ่ยเพื่อ
ไว้ กินแล้ว กินไหนบอลสุบาพอเถอะอย่านะพ่อตีนะ พ่อตีนะไม่โยนนะดีนิ้วดีนิ้ว ดีนะ ดีอืมไม่โยนไม่ไม่เอาทิ้ง กับข้าวไม่ต้องทิ้งไอ้ตีนดีๆนะเนี่ยเออกินโอเคเก่งมาก <laughs> น้ำตาไปออก อ่ะคำดูท้ายมั้ย ขวัญล่ามลุงปานาอาปะโอเค อืม น้ำตาของปากยังของยังมาในปากกว่า โอเคมากินได้ควันมาดีจ้าแล้วชุดจ้ากันพี่น้อง เพิ่งหลังจากกินข้าวอิ่มแล้ว <laughs> หลังจากกินข้าวอิ่มแล้วก็มาอยู่ในกรง <laughs> มานา น้องพี่น้องให้เบิ้งสภาพหลังจากกินข้าวอิ่มแล้วเดี๋ยวนี้ ก็มาเล่นดินทรายนะมันนี่เล่นดินแล้วก็อาบน้ำ โอเคจ้ะเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า มาไหนอาจี อาจี <laughs> มันนี่นางรู้จักความมาก